อ๋อ สิ่งไปป้อมเลย
ปึ๊ก <laughs> ดูเชือกดูเชือก เอียงนะครับลำที่สองก็เอียงนะครับ โคงเคงแล้วครับ ดูลำสามหน่อย โอ้โหเรือตรงท้ายปรี๊ดเลย ลูดลงเดินท้ายลูดโอ้โหน้ำกระจาย แสงเทียนนัมเบอร์สิบเก้าใช่ไหมน่ะ โอ้โหลูกพี่ อ่าเรือโป๊ลำสุดท้ายคงเคงคงเคง พี่สลังต้องมายืนข้างบน <laughs> ดูเรือตรงท้ายหน่อย เบอร์อะไรอ่ะอ่านไม่เห็นแล้ว สุดยอดเรือตรงท้ายลูดสุดยอด วิ่งไปนู่นเลยนะฝั่งวัดบางกระจะ เรือโป๊ลำสุดท้ายก็คงเคงมาฝั่งนี้แล้วนะเอียงไปเอียงมาฝั่งนี้แหละเออเห็นสันวันนู้นฝั่งนู้นเลยนะ คงเคงคงเคงนะคะ น่าจะแสงเทียนนัมเบอร์สิบแปดไปแล้วมั้ง น้ำแรงแดงแป๊ดเลยน้ำขุ่น น้ำขุ่นวันนี้น้ำขุ่นท่านผู้ชม อะไร หมุนติ้วติ้วติ้วเดือดเดือดเดือด